สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวได้มาถึงบ้านแล้วนะคะ หลังจากไปเก็บเห็ดอยู่ป่ามาถึงบ้านแล้ว แม่เหมียวสิพามาเข้าสู่ขั้นตอนการตัดขาเห็ดเลยค่ะ ตัดขาเห็ดแล้วแม่เหมียวก็จังสิพาเอาไปล้างแล้วก็ ปั่นให้แห้งแล้วค่อยเก็บลงช่องฟิตนะคะ ไปค่ะเฮาไปค่ะ เอาเห็ดไปเทกองเบิ่งเลยค่ะว่าแม่เหมียวได้หลายบ่ค่ะ เทเห็ดเลยนะคะ จะได้ตัดขาเห็ดกันค่ะ นี่ถังหนึ่งนะคะ เป็นจังไดค่ะกองเห็ดแม่เหมียวค่ะได้หลายบ่ กองบักย้ายค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวพาเริ่มตัดขาเห็ดกันเลยนะคะแม่เหมียวจะพาตัดขาเห็ดเลยนะคะ นี่ค่ะ แม่เหมียวเอากล้องมาให้เบิ่งใกล้ๆนะคะ สิพาเพื่อนๆตัดขาเห็ดให้เบิ่งใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะตัด โคนมันออกแบบนี้นะคะ ตอนนี้เห็ดค่อนข้างดอกใหญ่แล้วนะคะ แต่ว่ามีความอ่อนนิดนึงเพราะว่าฝนตกเยอะค่ะ ฝนตกเยอะแล้วก็ มันก็เลยอ่อนค่ะ ฉ่ำน้ำนี่ค่ะ ระหว่างตัดแม่เหมียวก็จะแยกดอกใหญ่ใส่กะละมังแล้วก็ ไอ้ดอกขนาดกลางขนาดเล็กแม่เหมียวก็จะใส่ถังนะคะ นี่ค่ะ ตัดไปเรื่อยๆค่ะ หลายค่ะระยะเวลาอีกยาวไกลค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวตัดขาเห็ดเสร็จแล้วกะ สินำวิธีเก็บเห็ดไว้กินในฤดูหนาวให้เบิ่งนำนะคะ แต่มื้อนี้แม่เหมียวจะบ่อบนะคะ เพราะว่ารอบก่อนๆที่แม่เหมียวทำแล้วน่ะ มีอบไว้ยังหลายอยู่ค่ะ รอบนี้แม่เหมียวบ่อบนะคะ แต่ว่าจะเก็บลงฟรีซไว้ถ้ากินค่ะ แล้วก็เก็บใส่กล่อง เก็บใส่กล่องไว้ทำอาหารแบบสดๆนะคะ เก็บเข้าตู้เย็นไว้นะคะ ตัวนี้นะในเมืองเขาเจ้าก็มีผู้เอาไปขายนะคะ เก็บไปขายเขาเจ้าก็จะไปขายตามห้าง แต่ว่าเฮาต้องทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดดีๆ แล้วก็เอาไปขาย ให้ช็อปไทยหรือว่าให้ตามห้างค่ะ พอดีแม่เหมียวบ่ได้เข้าเมืองค่ะบ่ได้ไปถามว่าเอาเห็ดบ่เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ตั้งใจว่าสิไปเก็บเห็ดนะคะ พอดีตื่นขึ้นเห็นมีแดดแม่เหมียวก็เลยคิดฮอดเห็ดป่าเห็ดก็เลยได้ไปเก็บค่ะ เลยบ่ได้ไปถามตามร้านต่างๆไว้นะคะ ก็เลยบ่ได้ไปขายค่ะ ก็ต้องเก็บไปกินเจ้าของค่ะ ช่วงฤดูหนาวนี่อาหารต่างๆก็แพงนะคะ ผักต่างๆก็แพงแม่เหมียวก็เลยอยากเก็บสะสมไว้หลายๆค่ะ เอาไว้ถ้าทำอาหารนะคะ ถ้าอยากกินก็กินบ่อยากกินก็ให้มีไว้ในตู้เย็นในตู้ฟรีซนะคะเฮาจะได้บ่ต้อง ไปหายากค่ะ เห็ดตัวนี้น่ะ ดอกใหญ่ๆสิเอาไป กินกับหมูจุ่มนะคะ กินหมูจุ่มหมูกระทะเนี่ยแม่เหมียวว่ามันคือกันกับรสชาติของเห็ดเข็มนะคะ คือกันเลยค่ะ รสชาติกับเห็ดเข็มเลยนะคะ เนี่ยเฮาก็สิล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปลงในหม้อสุกี้หม้อหมูจุ่มเฮาเนี่ยนะคะแซ่บเลยค่ะนี่ตัวนี้น่ะ คือกันกับอันเห็ดเข็มทองแม่เหมียวว่านะคะ มื้อนี้แม่เหมียวจะพาทำจนเสร็จสรรพเรียบร้อยจนทำลงช่องฟรีซเลยนะคะ แล้วก็แม่เหมียวสิมีวิธีปั่นเห็ดล้างเห็ด ทำจังใดไปปั่นจังใดจังสิเห็ดบ่มุนนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวพาทำนะคะมื้อนี้แต่ระหว่างนี้ขอตัดขาเห็ดไปก่อนค่ะ เห็นบ่คะรอบก่อนๆแม่เหมียวไปเก็บ มันจะมีแต่ดอกน้อยๆจังซี่ล่ะค่ะ แล้วก็ดอกประมาณจังซี่ค่ะ แต่บัดนี้น่ะทิ้งระยะเวลาไปเป็นเดือนกะ ใหญ่แล้วค่ะ ดอกใหญ่ดีขนาดเลยแม่เหมียวก็จะทยอยตัดไปจังซี่ค่ะ วิถีชีวิตคนไทยในต่างแดนนะคะ ฤดูกาลเห็ดแบบนี้กะสิส่วนมากกะทุกคนถ้าอยู่บ้านใกล้มีป่าจั่งซี้กะสิเก็บกันไว้นะคะ กะสิเก็บกันไว้ แต่ของทางแม่เหมียวนี่บ่ค่อยมีเห็ด เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดขาใหญ่ๆ อวบๆ นะคะ แต่ว่าอยู่ทางสวีเดนหรือว่าทางฟินแลนด์อีกทางภาคเหนือน่ะจะหลายนะคะ ทางฟินแลนด์ทางภาคเหนือจะหลาย แต่ทางแม่เหมียวนี่จะมีแต่เห็ดตัวนี้หลายค่ะ แล้วก็เห็ดทั่วไปบ้านเฮาน่ะแม่ เห็ดสีแดงสีดำแม่ค่ะ เขาเจ้าเอิ้นหยัง เอิ้นเห็ดอันเห็ดเข่าบ่ค่ะ หรือเห็ดอีหยังแม่เหมียวจำชื่อบ่ได้นะคะ แต่ทางแม่เหมียวนี่ทุกปีนี่แม่เหมียวได้เก็บแต่เห็ดตัวนี้ล่ะค่ะ เอามาหมกใส่ไข่นะคะ เอามาหมกใส่ไข่ แล้วก็เอามาทำเป็นลาบเห็ดนะคะ เดี๋ยวมื้อต่อไปแม่เหมียวสิทำสู่กินนะคะ ลาบเห็ด เอาล้างให้สะอาด แล้วก็ไปลวกนะคะ ไปลวกเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่พริก ใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำปลาร้า หั่นหอมใส่คือกันกับเฮาเฮ็ดลาบนี่ไหมคะ แซ่บเลยเด้อค่ะ แซ่บเลย แม่เหมียวได้เห็ดอันคันตะเลนขาวของฝรั่งมานำดอกหนึ่งนะคะ อันนี้แม่เหมียวจะเก็บไว้ถ้าแกงนะคะ เอาไปหั่นต้มแล้วก็แกงใส่กันกับเห็ดตัวนี้นะคะ แม่เหมียวซื้อบวบมาแล้วนะคะ ซื้อบวบมาแล้ว เห็ดมีความค่อนข้างที่นิ่มๆ นะคะ เบิ่งเลยค่ะ ว่าหลายบ่ นี่นะคะ พุ้นนะคะ หลายหลายๆ ค่ะ เบิ่งดอกเห็ด เบิ่งดอกเห็ดนะคะ พุ้นค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่ค่ะ อันนี้เป็นรุ่นใหญ่แล้วนะคะ อันนี้เพิ่น นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอตัดขาเห็ดไปจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนเสร็จแล้วแม่เหมียวจะเอามาให้เบิ่งค่ะ แล้วเฮาก็ว่าสิไปเฮ็ดจั่งใดต่อนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอตัดขาเห็ดก่อนนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวได้ตัดขาเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัดได้สามถังนี่ค่ะ แล้วส่วนถังนี่แม่เหมียวสิเก็บไว้ทำกับข้าวกินนะคะ สิเอาไว้ทาลาบกิน แล้วก็เป็นกล่องเป็นกล่องนี่ก็สิเอาไปฝากย่าฝากอา ฝากเพื่อนอยู่ที่ทำงานนำค่ะ นี่ค่ะ ส่วนสามถังนี้แม่เหมียวสิเอาไปล้างนะคะ ล้างแล้วก็ปั่นแห้ง แล้วก็จะแพ็คเป็นถุงลงช่องฟรีซไว้กินหน้าหนาวค่ะ ไปค่ะ แม่เหมียวสิพาเอาเห็ดไปล้างนะคะ ไป ตอนนี้แม่เหมียวเอาเห็ดมาใส่อ่างล้างแล้วนะคะ เฮาสิมาล้างเห็ดกันเลยนะคะ ล้างเห็ดรอบแรกค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ เฮาสิล้างแบบนี้นะคะ แม่เหมียวสิล้างสองน้ำค่ะ แต่ตอนนี้เฮาเป็นล้างน้ำที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวได้ล้างเห็ดน้ำที่หนึ่งเสร็จไปแล้วนะคะ แม่เหมียวจะพามาล้างน้ำที่สองเลยค่ะ เห็ดอยู่ในป่านะคะ ค่อนข้างที่สิมีหญ้าแห้งหรือสิ่งสกปรกนะคะ แม่เหมียวจะล้างให้เสร็จเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ค่อยไปนำไปปั่นให้แห้ง แล้วก็แพ็คลงช่องฟรีซ แล้วเวลาเฮาเอามาทำอาหาร เฮาก็จั่งบ่ค่อยได้ล้างนะคะ เฮาก็เอาลงใส่หม้อแกงได้เลยค่ะ แม่เหมียวจะเริ่มล้างน้ำที่สองเลยนะคะ แบบนี้นะคะ รอบสองนี่เฮาจะบ่ล้างนานนะคะ เพราะว่ารอบแรกเฮาล้างสะอาดแล้วค่ะ สังเกตบ่คะว่าตรงน้ำตรงนี้ของแม่เหมียวน่ะจะบ่ค่อยมีฝุ่นเศษฝุ่นของใบไม้แล้วนะคะ แม่เหมียวก็จะล้างแบบนี้ไปจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวขอล้างไปจนเสร็จก่อนค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวได้ล้างเห็ดรอบสองเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ ทั้งสามถังนะคะ แม่เหมียวจะพาไปปั่นแห้งเลยค่ะ ปั่นให้แห้งแล้วเฮาค่อยสิได้แพ็คลงถุงเก็บลงช่องฟรีซไว้กินนะคะ ไปค่ะ แม่เหมียวจะพาไปปั่นเลยค่ะ